ตรงด่านธัญบุรีที่กำลังก่อสร้างอยู่ มีเส้นทางเบี่ยงไหมคะ
ก่อนบริเวณกมยี่สิบสี่ สองร้อยถึงกมยี่สิบเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์นะครับเป็นบริเวณที่เราก่อสร้างใหม่นะครับโดยระหว่างการก่อสร้างเนี่ยก็คือเป็นนโยบายของทางกรมทางที่จะต้องให้บริการประชาชนได้เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็คือของโครงการเราเนี่ยก็จะมีการขยายนะครับทางเบี่ยงของทั้งสองข้างก่อนนะครับก่อนที่จะทำการเบี่ยงนะครับตอนนี้คือถึงแผนการก่อสร้างในระยะที่สองที่เราจะต้องทำการเบี่ยงจราจรก็คือให้ทางผู้ใช้ทางเนี่ยไปใช้ทางของทางที่เราเพิ่งก่อสร้างใหม่นะครับหลังจากนั้นเองโครงการก็จะดำเนินการ ดำเนินการก่อสร้างในส่วนที่เรายังไม่ได้ทำการยกแล้วก็ขยายผิวทางคือบริเวณทางเบี่ยงนะครับเราก็คำนึงถึงเรื่องของหนึ่งการให้บริการประชาชนนะครับว่าก็คือผิวทางเนี่ยเราพยายามขยายมากที่สุดเพื่อที่จะรองรับการจราจรที่ประชาชนจะมาใช้ตรงทางเบี่ยงนี้สองก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ตอนนี้ถ้าไปดูหน้างานเนี่ยเราจะมีการติดตั้งไฟนะครับมีทั้งไฟกระพริบมีทั้งไฟนีออนนะครับมีการเรียง barrier นะฮะเรียงชิดติดแน่นเพื่อที่จะเพิ่มของความปลอดภัยมีป้ายจราจรบอกทางผู้ใช้ทางตลอดเวลาว่าตรงบริเวณนี้เป็นบริเวณก่อสร้างให้ใช้ทางด้วยความระมัดระวังนะฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางทางกรมเองทางโครงการเองก็ได้ให้ความสำคัญครับ
สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย เมื่อท่านใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์